โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับโอ้ดูนี่สิทุกคน อันนี้คือดอกไม้ไฟยักษ์นะดูดิ โอ้มันใหญ่มากแล้วมันยาวมากนะ วันพฤหัสนี้นะครับทำคลิปลงแล้วนะ ดูนี่สิโอ้พี่จับยังไม่มิดเลยนะนี่ดู นี่เห็นไหมครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะมันก็คือเจ้า นี่เลยนี่คือเจ้าประทัดรถถังนะ พี่คิดว่าทุกคนอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะเห็นไหมครับ
ต้องแกะออกมา
มี12นัดนะฮะเดี๋ยวต้องแกะออกมาให้ดูนะ วันพฤหัสจะทำคลิปลงนะฮะนี่คือเจ้าประทัดรถถังนะโอ้ทุกคนเห็นไหมมีแต่อลังการงานสร้างนะนี่ โอ้มันใหญ่มากนะโอเคใครอยากดูนะครับฝากไปติดตามในช่อง YouTube พี่ด้วยนะฮะช่อง TheGuyChanael นะ
ไม่ซื้อแกะออกมา
จะแกะเลยเหรอ
กูอยากรู้มันคืออะไร
เอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแกะเลยมันไม่ตื่นเต้น
กูอยากเห็นมันคือไงรูปร่าง
โอเค รีวิวแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย